การจะทำการเกษตรที่ดินสำคัญนะคะคุณผู้ชม ก่อนหน้านี้ก็จะมีการแจกที่ดินก็คือสปก.นั่นเองค่ะ แต่ว่ามีการนำไปใช้ผิดวัตถุประสงค์คือไปขายให้กับนายทุน ล่าสุดเองทางราชการก็มีการใช้มาตรา สี่สิบสี่ ยึดคืนที่ดินมาได้นะคะ และตอนนี้ค่ะก็ยึดมาได้กว่า สามแสน ไร่แล้วนะคะ จะมีการแจกให้กับประชาชนที่เข้าข่ายต้องการที่ดินทำมาหากินเกษตรกรจริงๆนั่นเองค่ะ ตอนนี้นะคะมีการประกาศมาจากสำนักงาน ปฏิบัติขอโทษนะคะปฏิรูปที่ดินเพื่อเกษตรกรรมค่ะหรือว่าสปก.นะคะบอกว่าตอนนี้ค่ะจะมีการให้ประชาชนมายื่นขอนะคะที่ดินทำกินค่ะซึ่งคุณสมบัติของประชาชนที่จะมายื่นขอได้นั้นนะคะก็ต้องเป็นบุคคลผู้มีรายได้น้อยนะคะมีรายได้ไม่ต่ำกว่า สามหมื่น บาทต่อคนต่อปีค่ะหรือว่าจะเป็นบุตรของเกษตรกรที่ยังไม่มีอาชีพหรือมีที่ดินไม่พอต่อการครองชีพก็สามารถมาขอได้นะคะรวมทั้งมีสัญชาติไทยอายุ ยี่สิบ ปีบริบูรณ์ขึ้นไปค่ะเขาบอกว่าสามารถที่จะมายื่นกับทางจังหวัดของคุณผู้ชมนะคะเพื่อจะขอที่ดินทำกินค่ะโดยเอกสารหลักฐานต่างๆที่จะต้องเตรียมมาด้วยนะคะก็มีทั้งสำเนาบัตรประชาชนสำเนาทะเบียนบ้านและหลักฐานการมีที่ดินถ้ามีนะคะเพื่อนำไปประกอบยื่นขอคำร้องกับสปก.จังหวัดค่ะส่วนการตรวจสอบคุณสมบัติและก็การจำจัดสรรที่ดินนะคะสปก.ค่ะก็จะให้ครัวเรือนละ ห้าถึงเจ็ด ไร่นะคะและก็จะมีการกระจายที่จะใช้แผนการจัดสรรที่ดินตรงนี้ตามปีงบประมาณ สองพันห้าร้อยหกสิบ จนไปถึงปี สองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด ค่ะรวมทั้งหมดนะคะที่จะมีการแจกที่ดินทั้งหมด สองแสนหกหมื่น ไร่ค่ะซึ่งพลเอกฉัตรชัย สาริกัลยะรัฐมนตรีว่าการกระทรวงเกษตรและสหกรณ์ก็บอกว่าหลังจากที่ยึดคืนมาได้กว่า สามแสน ไร่แล้วนะคะตอนนี้ค่ะก็จะใช้งบประมาณของตนเองที่มีอยู่ของกระทรวงนะคะกว่าประมาณ หนึ่งพัน ล้านบาทค่ะมีการเพิ่มเรื่องโครงสร้างพื้นฐานไม่ว่าจะเป็นถนนหรือว่าแหล่งน้ำนะคะดังนั้นค่ะใครที่ได้ที่ดินไปแล้วหรือว่าได้รับการจัดสรรไปแล้วก็สามารถเข้าไปทำกินได้เลยนะคะเขาบอกว่าเดี๋ยวประมาณกลางปีนี้ค่ะน่าจะมีการแจกที่ดินตรงนี้แล้วล่ะค่ะใครเข้าคุณสมบัติเข้าเกณฑ์ไปขอยื่นได้เลยนะคะ